สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่รับชมทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่การร้อย มาลัยพวงดอกพุดสลับบานไม่รู้โรยนะคะ ง่ายๆค่ะ วันนี้เป็นการทำเตรียมอุบะไว้เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เพราะว่าเคยทำให้เพื่อนๆชมมาค่ะ เริ่มต้นฐานแรกเราจะร้อยดอกที่หนึ่ง จนกว่าจะครบทั้งหมด7ดอกค่ะ ถือว่าจบฐานแรกค่ะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็น ขึ้นเป็นแถวที่สองค่ะ โดยการ ร้อยสลับวางกัน วันนี้ ตัวที่น่าสนใจก็คือตัวของมาลัยค่ะ จะเป็นการร้อยผ่าน ลวดนะคะ เราจะใช้ลวดค่ะ แค่ฟุตเดียวค่ะ คือ 12 เซนติเมตรเองค่ะ ร้อยทีละดอกละดอกจำนวนทั้งหมด 105 ดอกค่ะ พอจบจาก 105 ดอกแล้ว เราก็จะต่อด้วยบานไม่รู้โรย ต่ออีกข้างละ 5 ดอกค่ะ รวมแล้วเป็น 10 ดอกค่ะ วิธีการร้อยลักษณะนี้จะเป็นการยากมากค่ะ เพราะว่าเข็มเขาจะมีความเล็กแต่มีความแข็งแกร่งทรงตัวได้ดีกว่าลวดค่ะ ลวดถ้าเราลงน้ำหนักมากจะทำให้ เส้นลวดนี้ บิดงอค่ะ ยาก ทำให้ควบคุมและของการทรงตัวได้ยากมากกว่าการร้อยผ่านเข็มนะคะ เนื่องจากระดับของน้ำหนักมือค่ะ ที่เราเสียบดอกพุดแต่ละดอกจะต้องลงน้ำหนักเท่าๆกันค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียค่ะ ข้อดีก็ยังมีค่ะ ลวดยังสามารถ ดัดโค้งงอ จัดรูปทรงได้ตามความต้องการของผู้ร้อยด้วยค่ะ ทำให้พวงมาลัยของเรามีมิติ มีรูปแบบลวดทรงสวดทรงเก๋ไก๋ไปอีกแบบค่ะ ตามจินตนาการความต้องการของผู้ร้อยด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราจัดรูปทรงตกแต่งตามความต้องการของเราแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะร้อย ดอกบานไม่รู้โรยค่ะตามภาพที่เห็นนี่ค่ะ ปิดท้ายลายดอกพุดค่ะจำนวนข้างละ5ดอกค่ะ ค่ะวันนี้ร้อยไปด้วยก็ฟังเสียงฝนไปด้วยค่ะฝนตกตลอดทั้งวันเลยค่ะแล้วดอกพุดของเราก็หายากค่ะพอถูกฝน ก็ทำให้ ดอกพุดของเราร่วงค่ะ คนเกษตรก็เลยนำดอกบานไม่รู้โรยเข้ามาเสริมค่ะทำให้พวงมาลัยดอกพุดของเรามีสีสัน ขึ้นสวยงามกว่าเดิมค่ะ เมื่อเราร้อยดอกบานไม่รู้โรยครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อไป เป็นการมัดพวงมาลัยค่ะให้เป็นรูปทรงตามความต้องการค่ะ เป็นการ มัดโดยการรวบค่ะลวดค่ะแล้วก็ ร้อยโค้งผ่าน ข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะจากนั้นก็เป็นการบิดค่ะบิดลวดค่ะ เป็นการล็อกไว้ไม่ให้ลวดของเราขยับเขยื้อนเพียงแค่นี้ เราก็สามารถดึงค่ะ ดึงเส้นลวดที่เหลืออยู่แล้วก็บิดโค้งงอ ให้ได้รูปทรงตามความต้องการนะคะตามที่เห็นนี่ค่ะมาลัยของเราก็จะสวยกระชับมือค่ะ ค่ะได้รูปทรงพอเหมาะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อรูปทรง จัดออกมาแล้วสวยงามใช้ครีมดึง ลวด ให้แน่นแล้วตัดลวดออกค่ะ เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบค่ะพวงมาลัยของเรานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราประกอบพวงมาลัยเราจะใช้เชือกค่ะเป็นตัวช่วย เชื่อมกลางระหว่างอุบะกับตัวพวงมาลัยค่ะทำให้พวงมาลัยของเราไม่แข็งทื่อ แข็งกระด้างเกินไปค่ะ นี่หน้าดอกค่ะ ค่ะเมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาของพวงมาลัยเราก็จะออกมา ลักษณะนี้นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ฝากพวงมาลัยกรดอกพุดสลับดอกบานไม่รู้โรย ไว้ด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆทุกท่านพอจะทำกันได้ นะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามทางช่องมาโดยตลอด พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ